สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาดามคาเวียร์สิพามาชม บักนาวคาเวียร์นะคะ บักนาวคาเวียร์อยู่ในสวนของเฮา มันมีหลายๆ สายพันธุ์นำกันค่ะ แล้วก็หลายๆ สีนำกันค่ะ กำลังออกดอกออกผลแล้วก็ให้ลูกให้ดอกเต็มที่นะคะ ตอนนี้ที่มาดามคาเวียร์ได้ถือจานไว้นะคะ ตอนนี้กำลังถือจาน จานที่เรามีมะนาวคาเวียร์คือสายพันธุ์ The Emerald ค่ะ สายพันธุ์ The Emerald จะเป็นสีเขียวนะคะ เป็นสีเขียว แล้วก็สายพันธุ์ Little Ruby จะเป็นถ้าแก่ๆ มาเนี่ยจะเป็นสีม่วงนะคะ ม่วงอมชมพู แต่ตอนนี้เขาเพิ่งลูกเขายังอ่อนอยู่นะคะ เขาก็จะให้สีส้มนะคะ สีส้มแดงนะคะ แล้วก็จะมีสายพันธุ์ต่อมาสายพันธุ์ที่ 3 คือสายพันธุ์เอมม่านะคะ เปลือกเขาข้างนอกจะเป็นสีเขียวข้างในเขาจะเป็นสีขาวนะคะนี่คือจะปลูกง่ายมากค่ะ และสายพันธุ์ต่อมาตัวนี้คือสายพันธุ์เรดแชมเปญนะคะ จะบอกว่าสายพันธุ์แฟนตาซีก็ได้ค่ะ เพราะว่าปีหนึ่งเขาสามารถให้สีได้ 3 สีหรือ 4 สีต่อ 1 ปีนะคะ สายพันธุ์นี้จะเป็นสายพันธุ์ที่ปลูกง่ายมากนะคะ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือทุกๆภาคนะคะ คือเขาจะให้ผลผลิตตลอดนะคะ ออกดอกออกผลตลอด แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของเจ้าของสวน การให้น้ำให้ปุ๋ยความดูแลเอาใจใส่โรคภัยไข้เจ็บของเขาทุกอย่างเราต้องเอาใจใส่ทุกอย่างเขาถึงจะให้ลูกให้หมากแบบเต็มสมบูรณ์นะคะ แบบสมบูรณ์นะคะ แล้วคุณก็จะมีเก็บตลอดนะคะ ค่ะ สายพันธุ์ของเราเนี่ยในสวนของเราเราได้ขยายไปประมาณจะ 4-5,000 ต้นแล้วนะคะ 4-5,000 ต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนหนึ่งบ้านหนองกรุงธนสารอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะคะ สวนที่ 2 บ้านวังขอนแดงอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น แล้วก็สวนที่ 3 บ้านวังขอนแดงอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น สวนที่ 4 บ้านพระบาทน้อยโนนคูณอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นด้วยกันค่ะ ทั้งหมดเรามี 4 สวนนะคะ ทุกสวนเราปลูกมะนาวคาเวียร์หมดเลยนะคะ ในทุกสวนเนี่ยเราปลูกมะนาวคาเวียร์หมด เพราะว่า 1 ราคาต้นพันธุ์เดี๋ยวเอาไปไว้ที่หลังดีกว่าเนาะ เพราะว่า 1 มะนาวคาเวียร์เป็นพืชไม้ที่ปลูกยากมาก ปลูกยากดูแลยาก บางครั้งก็เหมือนอารมณ์เหมือนต้น ทุเรียนค่ะ บางครั้งต้นของเขาปลูกได้ 2 ปีแล้วก็ยืนต้นตายก็มีนะคะ โรคของเขาก็อันดับแรกคือโรคยางไหลนะคะ ใบแห้งใบร่วงได้ทุกอย่างนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าต้นพันธุ์ของเราเนี่ยมันขาดอาหารแคลเซียมโบรอนไปหรือเปล่านะคะ ขาดแร่ธาตุขาดปุ๋ยขาดน้ำไหมเจ้าของสวนต้องใส่ใจในจุดนี้ให้มากๆนะคะ สวนของเรานะคะ กว่าที่จะเจริญเติบโต กว่าที่ทุกท่านที่จะมองเห็นในที่นี้กว่าจะได้เป็นต้นใหญ่ขนาดนี้ใช้เวลาประมาณ 4-5 ปีนะคะ ใช้เวลาประมาณ 4-5 ปี แล้วเราก็ได้ศึกษาทำการไม่ว่าจะเป็นการเสียบยอดพันธุ์ของเราในสวนของเราเองนะคะ นะเสียบยอด กิ่งพันธุ์ในสวนของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ Little Ruby Red Champagne Emma The Emerald Mia Rose Byron Sunrise นะคะ แล้วก็มี Lick Red นะคะ ที่เราเสียบ แล้วก็ขยายสายพันธุ์เองนะคะ ของเรากิ่งพันธุ์ของเราจะขายที่ 250 บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ได้รวมค่าส่งค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นผลนะคะ ของเราจะขาย 100 กรัม 150 บาทนะคะ 100 กรัม 150 บาท 1 กิโลนะคะ 1,500 บาทนะคะ 1,500 บาทคะสีคะไซส์ได้ตามที่ลูกค้าออเดอร์สั่งมาได้เลยนะคะ ความสามารถพิเศษคุณสมบัติของมะนาวคาเวียร์เดี๋ยวเราจะพามาชมแต่ละสายพันธุ์นะคะ อันนี้คือสายพันธุ์ปาโปน่านะคะ สายพันธุ์ปาโปน่าเนาะ อันนี้คือเขาจะออกลูกดกนะคะ เม็ดเขาจะเหมือนไข่ตั๊กแตนเนื้อ เปลือกเขาจะหอมหอมมากนะคะ เปลือกเขาเนี่ย ถ้าเราเป็นลมนี่สามารถแบบดมแล้วหายเป็นลมได้เลยนะคะ แล้วต่อมาที่ท่านทุกท่านเห็นก็คือมีแต่สายพันธุ์เลดแชมเปญนะคะ สายพันธุ์เลดแชมเปญทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นสายพันธุ์เอมม่าสีขาวนะคะ เอมม่าสีขาวนะคะ ซึ่ง บทบาทของมะนาวคาเวียร์นะคะ บทบาทของมะนาวคาเวียร์เนี่ย เราจะเอามาทำผลิตภัณฑ์ความงามได้ ผลิตภัณฑ์ความงามได้ในจุดไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสครับ หรือว่าจะเป็นครีม หรือว่าจะเป็นแบบ มาร์กหน้าหรือว่าจะเป็นแชมพู มาสระผมป้องกันผมหลุดร่วงได้นะคะ อันนี้คือคุณสมบัติของมะนาวคาเวียร์เพราะมะนาวคาเวียร์ของเขามีวิตามินอ e สูงมาก วิตามินซีสูงมากค่ะ นะคะ เดี๋ยวชมคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาดามคาเวียร์จะมาอธิบาย